กราบสวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะอยู่พบกับเกม State of Decay ผมมารับชมกันอีกครั้งนะผมก็เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อนะฮะเดี๋ยวตอนนี้ก็ เป็นช่วงของเช้า
I guess we were due for a run of good luck.
มืดนะผม <laughs> ผมรู้ว่าทุกคนนี่คือแบบไม่ต้องการที่จะแบบไอ้นี่นะ โอเค เรามี quest อยู่นะผมที่ผมต้องไปลุยนะแล้วก็ ผมเตรียมกระสุนเอาไว้นะแล้วก็ระเบิด ก็คือ เรามีระเบิดแค่เนี้ยเอาระเบิดไฟนี้ไปแล้วกันนะ เอาไปใช้แค่นี้ก่อนแล้วกัน ไปครับผม เป็นปืนนี้ เป็น
See ya.
ลั่น3 นัดเหรอ ไม่รู้นะฮะ ก็ต้องตามนั้นแหละนะผมไป คือรถ แล้วก็ โอ้โหตรงนั้นเลยนะ ไปดูครับว่าจะเป็นยังไงเนี่ย โอ้ไปโลหน้าบ้านเธอด้วย 1,300 เมตรนะผม ไกลๆนะ แบบไกลๆเลย เพื่อนๆก็น่าจะชอบนะผมสำหรับเกมนี้นะผมรู้สึกว่าหลายๆคนเนี่ยได้เข้ามาดูแล้วก็ได้คอมเมนต์กันนะฮะก็ขอบคุณมากจริงๆเนาะถ้าไม่มีทุกคนเนี่ย ผมก็ไม่รู้จะคุยกับใครนะครับผม <laughs> ตอนนี้คือผมอยากให้ทุกคนนะฮะติดตามผมไปนานๆนะผมก็พยายามที่จะทำคลิป ให้ดีออกมาผมแล้วก็ ไม่นานนี้ผมก็จะมีห้องใหม่นะผมขอเวลาสักนิดนึงนะฮะในการทำห้องนะ
Plague zombies in all directions.
ผมก็จะเอามา
Better be careful.
ทำห้องแล้วก็ ผมเชื่อว่าตัวตนที่แท้จริงของผมเนี่ยจะออกมามากกว่านี้นะผม ก็ต้องรอนะฮะตอนนี้ก็ประมาณนี้ไปก่อนแล้วกัน ตรงนี้รัดได้ใช่ไหม เมื่อก่อนผมจำได้ว่าตรงนี้มันเคยวิ่งครับอ๋อรัดได้จริงด้วย บางทีก็ลืมนะ เดี๋ยวเราดูแวะบอลตี้ทั้งหน่อยดีกว่า เผื่อบอลตี้
Greetings. Do come in.
มันจะมีอะไรแจ่มๆให้เรานะ
Might we chat for a bit?
Can't let that one get back up.
นี่อ่ะกระทืบหน้าต่อหน้า <laughs> บอล ตี้
Hello there. I have many bounties available.
รู้สึกว่า
Please take a look.
จะมีแค่ quest ของเวลานะ ก็น่าจะไม่มีอะไรนะผมแล้วก็จะมี พวก
Go in peace, my friend.
อะไร ไม่จบไม่สิ้นสักที
Hello. Let us see what's available, shall we?
ประมาณนี้นะแต่รู้สึกว่าผมไม่ต้องการละของพวกนี้
Take care.
อะไรอ่ะ ความจริงเราก็ควรซื้อไว้บ้างนะพวก
Hello there.
ปืนพวกนี้บางทีสมมติถ้ามันหมดโปรโมชั่นแล้วเนี่ย
Would you assist me with this?
เราจะไม่มีใช้นะ ผมจะซื้อปืนอะไรเดียว ซื้อปืนนี่มาดีไหมอีกสักกระบอกหนึ่งแล้วกัน
I appreciate that.
250 บาทเองนะไม่เป็นไรหรอก เราไม่รู้ว่ามันจะวนมาอีกเมื่อไหร่นะแต่ผมซื้อไว้ก่อนแล้วกัน เอาละโอ้ยโอ้ยโอ้ย เมื่อกี้เราก็มาร์คบ้านแดงแบบไม่รู้ตัวไปหนึ่งหลังนะตอนนี้ผมก็เจอบ้านแดงตรงนี้หนึ่งหลังนะผม โอ้ยรถติด เราต้องไปบ้านตรงข้างหน้าผม ข้างหน้านี่คือ อ๋อเป็นนี่นี่เอง เป็นเหมือนเป็นป้อมตำรวจนะตรงนี้ อย่าเก็บปืนอันนี้ไปก่อนแล้วกัน อย่ามายุ่งอุ้ยอุ้ยทำไมตัวเราวิ่งงั้นน่ะเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วตรงนั้นก็มีบ้านอ๋อบ้านแดง เราผ่านแล้วผมตรงนั้น
Okay, I'm here.
เฮ้ยไปโล อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งไปโล ใจเย็นใจเย็นใจเย็น มันมาไงวะ มันมาไงวะ เฮ้ยหลังอุ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้โหเราไป ไอ้นี่ก็มาเกาะเฉยเลย อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าพึ่งอ้อมอ้อมอ้อมก่อน รถระเบิดผมไม่มีปัญหาอะไรนะผม
Here goes.
เดี๋ยว รถระเบิดผมไม่มีปัญหาอะไรแต่คือตอนเนี้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งใจเย็นๆโอ้ยซอมบี้นี่ก็ดึงจัง มันดึงกันเก่งจริงอุ้ยโอ้โหไปโล มาจากไหนวะโอ้โหโอ้โหอย่าพึ่งอย่าพึ่งโอ้โหมันเบี่ยงผม อย่าพึ่ง โอ้โอ้ โอ้หลบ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 แป๊บนึงแป๊บนึงเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยไม่ไหวแล้วเหนื่อยเหนื่อยซะเหลือเกิน โอ้โอ้ โอ้ เหนื่อยนัก อยากพักผ่อน กินยารักษาตัวเองแป๊บ เอือ
I have to get more of those.
หายแล้ว ตอนนี้มันมาแล้วซอมบี้ ปิดตู้นี่ไง <laughs> โอ้ชีวิต ตอนนี้ผมก็หนีพ้นแล้ว <laughs> แต่ว่าปืนอันนี้ไม่มีที่เก็บเสียงว่ะเพื่อนๆแย่เลยนะ ไม่มีที่เก็บเสียงแบบนี้ แล้วเมื่อกี้ปะทะกับเปโลไปนะฮะ รู้เรื่องเลย ไป ระวังด้วยนะผม เมื่อกี้เราบวกกับเปโลไป2ตัวนะฮะ <laughs> งานงอกเลย ไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยวเราต้องซ่อมรถตรงนี้นะเดี๋ยวย่องก่อนย่องก่อน ซ่อมแป๊บ ซ่อมซ่อมซ่อม เรียบร้อย ไปดิครับรออะไรจังหวะนี้ ใครจะไปอยู่ล่ะ <laughs> ไปอยู่ให้โดนตบหนี มา เราไปด้านหน้าเลย แล้วก็รีบ เก็บของรีบเคลียร์นะ ซอมบี้มาเยอะละผมว่าผมไปดีกว่า ผมรีบไปหาของ เหมือนให้เรามาหาตรงนี้นะชิ้นส่วน อีกชิ้นนึงอยู่ไหนอ๋ออยู่นู่นข้างในข้างในด้านในด้านใน ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
Got it.
เยี่ยมเป็นเอกสารนะ
Check this out.
เรียบร้อยผม น่าจะเคลียร์มั้ง คือรถ เกาะอีกแล้วผมทีนี้เกาะพึบแน่พังอีกรอบหนึ่งเนี้ยเพื่อนๆ เป็นไง <laughs> ใช้รถให้คุ้มนะผมคุ้มจริงๆซ่อมบ่อยมาก
All done here.
เดี๋ยวผมเอารถผมไปจอดซ่อมก่อนแล้วกัน
Thanks for wrangling things out there.
ตรงนี้
It's a real help.
ไปครับผม เดี๋ยวเราไป quest survival นี้ต่อนะฮะ ก็รู้สึกว่าจะอยู่ตรงด้านบนนะฮะ มาใหม่ผม quest มาใหม่ survival นี้ ไปครับผม ลัดตรงนี้ไปเลย เราจะไม่ได้เคลียร์บ้านแดงนะอึ๊บอึ๊บอึ๊บไปได้ไหมวะตรงนี้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เอาล่ะ
I'm here, hon.
นี่ล่ะ มาอยู่ตรงกระต๊อบตรงเนี้ยโอ้โหผมได้ยินเสียงเปโล อุ้ยเปโลไปเล่นงานมันวะเดี๋ยวผมให้เปโลมาก่อนแล้วก่อน ขอมา ขอมาขอมาเร็วเร็วเร็ว ขอมาไว้ นั่นแหละ ผมยอมให้มันเกาะว่ะเพื่อนๆเสียสละเสียสละน่าดูนะผม อุ้ยเอ้าเฮ้ยตบผิดตัวปะเนี่ย มาตบเราทำไมเนี่ย หลบไป มานี่ นี่ไงนี่ไงนี่ไง เฮ้ยเฮ้ยหลบหลบหลบโอ้เกือบโดนเกือบโดน มานี่นี่ไง จับข้างหน้ามานี่ จับข้างหน้าก็ได้วะ
That's good to hear.
ฮะให้พาไปไหน
It's coming on over.
มาขึ้นรถมา แป๊บหนึ่ง มานี่
Coming in from all sides.
แสบนักหนาขึ้นมาเร็ว
You really need to speed up.
โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
We lost our driver!
มันดึงผมทะลุเลย อะไรกันครับนี่
Too bad you don't know how impressive that was.
ลงไป เฮ้ย ขึ้นมาเพื่อน เร็ว รถกูจะพังหมดแล้วเนี่ย ไม่ไหวละไม่ไหวละไม่ไหวละ ลงละ ลงว่ะผมว่า ไม่ไหวละไม่ไหวละ ไม่ไหวละนะ ไม่ไหวแล้วนะ มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงมันเป็นยังไงทำไมมันเป็นแบบนี้
I'm getting eat up here.
โดนไป 2-3 ทีแบบนี้รู้เรื่องเลย มันเป็นยังไงเดี๋ยวบอกหมอสิ
Hope I can do that again.
บอกหมอสิโอ้ ได้ได้ ได้สิได้สิครับ นี่ไงเตะเขาให้ โอ้นี่ไงนี่ไง มาเยอะใช่ไหมโอ้ มากันเยอะใช่ไหม
That'll teach them a lesson.
ไม่จบเท่านี้เหรอไม่จบไม่สิ้น โอ้ชีวิต ก็เพื่อนเอ้ยขึ้นมา <laughs> ลำบากยากเย็นแสนเข็ญไปพร้อมกัน แป๊บเดียวผมเพิ่งจะซ่อมมาแบบนี้พังซะแล้วรถ นี่นะผม บางทีเราต้องทำอะไรไวๆนะฮะ ไม่แปลกนะฮะที่ซอมบี้มันจะก่อรถผม เพราะว่าซอมบี้มันเยอะจริงๆนะผมเยอะมาก
That horde just saw us.
ในโซนนี้คือแบบเยอะจริงๆให้เราพาเขาไปส่งนะ แหวกตรงนี้ไปดีกว่า แหวกได้ไหมว่าตรงนี้ ควันบังหน้ารถมองไม่ค่อยเห็น
Is that it?
Hey, anyone! I need help right fucking now!
แล้วซอมบี้ไปอยู่บนหลังคา
I'll get you out of there!
<laughs> ซอมบี้ไปอยู่บนหลังคาครับเพื่อนๆเท่ว่ะ เรียบร้อย
Locked.
เดี๋ยว คุยกับเขาใช่ไหม
We'll talk later.
ต้องคุยอะไร ฮัลโหล
Right.
โอเค เรียบร้อยนะ อึ๊บจับแทง ตรงไหนอีกมาเนี่ย นี่ไงรวบเขาให้
Mm-hmm.
อือฮึ แล้วทำไม quest มันขึ้นเด้งซ้ำหนึ่งกันนะ
How's it going? Got anything useful you're looking to unload?
เขามีอะไรขายบ้างวะ
Okay.
มีระเบิด100ฮะเอาซื้อมา เผื่อได้ใช้นะ
Hey. Later.
เราต้องเคลียร์วะ ต้องเคลียร์นะผม มันไม่ อยู่บนหลังคา แล้วมันปรับปืนนี้มันปรับโหมดเป็น auto ไม่ได้
Got PCs.
ไอเป็นโหมดแบบนั้น เดียวไม่ได้เป็นโหมดแบบกระสุนลั่นสามเนี่ย
What I like.
เสียได้กระสุนมาก ต้องเคลียร์นะผม ยิงมัน ยิงมัน
We'll talk later.
มาเยอะ มาเยอะ มาเยอะกระทืบกระทืบกระทืบ
We'll talk later.
อะไรวะเนี่ย โอ้โหแล้วบนหลังคาพึบเลย ยังไม่จบเท่านี้เหรอ แล้วมันเดินไปไหนวะ อะไรวะนี่
Hey there. Later.
เดี๋ยวปฏิเสธ quest เลย มันทำอะไรไม่ได้นะผมมันอยู่บนหลังคา มันเกิดขึ้นไปอยู่บนหลังคาเอง แล้วซอมบี้กลุ่มอื่นกำลังจะมาด้วย
Mm-hmm.
อือฮึ
Oh shit, is that really you?
เรียบร้อย นะ ให้คุยนะผม แป๊บนึงคุยก่อน
You're a lifesaver.
โอเคคุยเรียบร้อยนะ
Really.
ตัวใครตัวมันละทีนี้ไปละ โชคดีเพื่อน บ้านนี้บ้านใครบ้านมันตัวใครตัวมันเว้ยเฮ้ย <laughs> ไม่อยู่แล้วจ้า แต่ตรงนี้มีปั๊มน้ำมันด้วยเพื่อนๆน่าสนใจว่ะ เดี๋ยวรถผมจะพังว่ะเพื่อนๆเดี๋ยวผมเอาไป mark บ้านหลังนี้ก่อน ไปซ่อมแล้วก็เดี๋ยวเอาของไปเก็บนะ ไม่ไหวเลย ตอนนี้ มี quest ตรงนี้นะ quest โอ้โหด้านบนนู้นเลยครับผม
I'll find someone to handle that.
That's a load off my mind.
อย่างไกล
We're tired of not using our skills.
ผม ต้องใช้น้ำมันว่ะ
Cars are our passion, and we want to work on them again.
น้ำมันเรามีไหม ไม่มีแล้วนะผมต้องเบิกน้ำมันใหม่
Solid idea.
เบิกน้ำมัน
I don't understand why you insist on trying shit like that.
อัน นี้ โอ้ยเสียดายน้ำมันมากเลยไม่ค่อยอยากใช้เลย แต่ว่าต้องเติมนะผมต้องจำเป็นต้องใช้ เดี๋ยวเราใช้ตรงนี้ไปก่อนนะแล้วเราต้องไปคุย ข้างบนเนาะ ไป กี่เมตรวะน่ะ 1,400 เมตรนะผมโอ้โหอย่างไกล
We have.
ตอนนี้คือ quest มาแบบรัวๆมากๆเลยอ่ะ มาแบบโอ้โหมาแบบไม่ให้พักหายใจกันเลยนะฮะ มากันแบบรัวๆเลยผมโอ้โหกี่ quest วะเนี่ยเหมือนเป็นทางผ่านนะตรงนี้ เดี๋ยวเราไปทำ quest ที่เรามาไปก่อนแล้วกันเพราะว่า quest นั้นมันมาก่อนเนี่ย เราต้องทำในสิ่งที่มาก่อนนะฮะ โอ้ยเดี๋ยว อ๋อเนี่ยตรงนี้เป็นบ้านที่ผมเคยบอกเพื่อนๆไว้ว่า มันเป็นบ้านที่แบบเป็น State of Decay ภาคแรกนะฮะ ที่ผมเคยบอกเพื่อนๆนะว่ามันเป็นบ้านหลังนั้นใช่ป่ะเอ้ยไม่ใช่ดีกว่า อ๋อคนละ map คนละ map อ๋อเป็นบ้านหลังนี้แล้ว ไอ้บ้านหลังนี้พาผมซวยมาหลายรอบแล้ว จริงๆ ผมบอกเลยว่านี่คือบ้านแห่งความซวยนะฮะ
Twain here. Our leader, Lily Ritter,
เหมือนให้ไป
taking downtime. We're taking her to a medical facility that
ปึ๊บปึ๊บยังไงครับจะเกิดอะไร ขึ้น
might be able to help.
ลงไป
It's not on our side.
มาเนี่ยนี่อ่ะ กระทืบข้างมุม
I don't really feel like talking right now.
เร็วเร็วเข้าเร็วเข้า
Good. We agree.
มีอะไรก็ทักมาเร็วๆ
More useful than standing around here.
ไปครับผมมี quest
I suppose we can do something with this.
เก็บให้หมดนะของพวกนี้ ไหนคุยเขาหน่อยสิ
Whatever you say, boss.
แต่ผมขอดูหน่อยดิ ว่า
If we don't deal with these infestations, they're gonna deal with us.
เขามี อะไรขายผมไหม คนพวกนี้
Got anything useful you're looking to unload?
มีกล่องซ่อมนะฮะแล้วก็น้ำมันเอ้ยนี่แหละของต้องการเลยโอ้ยกับน็อต100
Sounds good.
ตัว กับตัง200ก็คุ้มนะ แต่ว่าเดี๋ยวพึ่งดีกว่าเดี๋ยวเราไปเก็บของก่อน ไปครับ ที่โอ้โหตรงนี้เลยว่ะ ทำไม quest เมืองนี้มันผมบอกเลยว่า สำหรับใครที่อยากจะเล่นเมืองนี้นะฮะผมบอกแนะนำเลยนะว่า quest จะไกลมากๆเลยนะผมก็ <laughs> ต้องเตรียมน้ำมันกันไว้หลายถังเลยผมมันจะมีบางเมืองนะที่แบบ ขับรถอยู่ไกลมากๆ quest อยู่ไกลมากๆเราต้องเลือก ทำแบบดีให้ดีนะฮะอย่างเช่นเราเลือกที่จะแบบ ต้องการให้พวก NPC มันอยู่ที่แถวๆนี้อะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะว่า quest อ่ะ มันไกลมากๆจริงๆผมยอมรับเลย ไกลจริง แล้วผมขับรถล้อทำไมวะเนี่ยเมื่อกี้มันมีรูให้รอดเราก็ไม่รอดนะ <laughs> ไอเรานี่ก็ทำอะไรแปลกๆนะตรงนี้มี ไป กลับเข้าทางหลักนะฮะ <laughs> จะ
There's a freak right over there.
ถึงแล้วครับนิดเดียว โดดข้ามไป <laughs> ปั๊บให้โอ้โห <laughs> ปึ๊บน้ำมันผมจะหมดแล้ว โดด
Yep, that's the place.
โคตรเท่ จอด
We picked up a hitchhiker.
อุ้ยเปโล จัดการเลยเพื่อนเร็วๆเข้า จัดการเลยเพื่อนเลย
I'm alone here.
เหมือนเราต้องมาเคลียร์ตรงนี้ เหมือนเราต้องมาเคลียร์ตรงนี้นะ เดี๋ยวนะ เรามีระเบิดอยู่ ลงไปลงไปโอ้ยไฟไหม้
Go for the head!
โอเคเฮ้ยโอ้ยโอ้สวยสวยสวย โหเกือบละ อย่าช่วย เพื่อน
This is my last mag. Could be a problem later.
ต้องเคลียร์นะเคลียร์บ้านตรงนี้ อย่า ซอมบี้มาลงไปลงไป ผมเหนื่อยผมตอน นี้ผมเหนื่อยผมแย่ครับเพื่อนๆเผาก่อนเลยเผาก่อนได้เปรียบเผาก่อนได้เปรียบ
I have to get more of those.
เผาก่อนได้เปรียบครับ เผาก่อนได้เปรียบบัม <laughs> เผาก่อนได้เปรียบ แหมแล้วมันตามผมมาด้วยนะ อะไรกันนี่ จะตามกันมาทำไม จัดการไปจัดการไปเพื่อน ข้างในนี่พึบเลย อะไรวะน่ะ อุ้ยโดนตัวเองอีก <laughs> รอทำบี้ออกมาด้านนอกครับผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ช่วยเพื่อนสักลูกหนึ่งแล้วกัน อ่ะช่วยแล้วนะ เอ้ยทำไมผมโดนเหมือนโดนผลักว่ะ แล้วเร็วพาปิดไฟดูเอาเฮ้ยโดนเฉย โดนได้ไงวะ งงแป๊บ อ๋อ แต่ก็โดนอยู่ดี อะไรกันนี่ โอเคเคลียร์นะ
Nice going.
นี่เดี๋ยวเคลียร์ซอมบี้พวกนี้ก่อน
Oh, great.
กระทืบทะลุหมวกทะลุหมวกไหมทะลุหมวกไหม นึกว่าจะไม่ทะลุซะแล้ว
Hell yes.
มาเนี่ย คนพวกนี้มาแล้ว
We're good. Thanks. Take care.
เรียบร้อยนะ มีอะไรให้ไหม
You know, I help too, right? Hello.
ขอของหน่อยได้ไหม เป็น friendly เราละตรงนี้นะฮะมาอยู่ตรงนี้ก็ดีนะฮะใกล้ดีไม่ต้องไปอยู่ตรงนั้นไกลเกิน เหนื่อย แต่ก็ยังดี ตรงนี้มีรถด้วย รถคันนี้น่าสนใจ น่าเอาไปดีบิวที่บ้านนะแล้วบ้านเราอยู่ตรง อย่างไกล โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเอารถคันนี้ไปนะแล้วเราก็ ฝึกเดินมาแล้วกันนะ <laughs> เติมน้ำมันแป๊บ ผมขอไปหาของตรงบ้านตรงข้ามนี่ก่อนอ๋อเต็มแล้ว มีแค่ตรงเนี้ย ไม่เป็นไร ตรงนี้ไม่มีจุดอันนี้เลยผมมีแต่ตรงนี้นะฮะ ผมอยากจะไประเบิดบ้านแดงทั้งหลังนะผมท้ายคลิปนะฮะ ไปเดี๋ยวเราไปตรงนั้นนะตรงที่ผมมาร์กไว้ เดี๋ยวเรามาเตรียมอุปกรณ์นะผมอุปกรณ์ที่เราจะต้องไประเบิดบ้าน แดง
We just spotted zombies shambling toward base.
แล้วซอมบี้ก็ตี บ้านทีเนี้ย
Shouldn't be a problem, though.
ทั้งมันแล้วกัน ตอนนี้คือ เดี๋ยวเรา เตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมก่อนนะครับกระสุนปืนเนี่ยที่เราต้องพกไปนะผม แล้วก็ ยาวิ่งนะผม กับระเบิดอันนี้นะที่ผมเอาไปเพื่อจะสำรองเนี่ยแล้วก็ยาวิ่ง สักนิดนึงแล้วกัน ใช้หมดไม่หมดไม่รู้นะฮะเอาอันนี้ไปแล้วกันเนาะแล้วก็ เอาระเบิดตู้มาสักนิดนึงเผื่ออะไรผิดแผนนะผม แล้วก็ที่ที่ผมจะไประเบิดก็คือตรงนี้นะใกล้ๆมา ถือว่า เป็นช่วงแบบแถมช่วงท้ายคลิปแล้วกันนะครับเพื่อนๆ ไปครับผมงานนี้เราอาจต้องเจอตึกหนักเนี่ยเอาเราระเบิดไปวางก่อนเลย เอาละ
Plague zombies in all directions.
โอเค
Better be careful.
ตรงนั้นเนาะผมเห็นแล้วครับผมจุดที่ เราจะต้อง ไปวาง
Never do get used to the smell.
เลยหนึ่ง ปึ๊บลบอุ้ยโดนเลย ผมหลบไม่ทันเมื่อกี้
Now that worked great.
อุ้ย แย่เลย เดี๋ยว นี่ไง ปึ๊บ ปึ๊บ เข้าไม่ได้ตอนนี้เข้าไม่ได้ ลงไปติดหัวไอ้นั่นดิ ติดหัว
It's damaged.
ไปโลมา
Just gotta keep at it.
อย่าละ ลงไปลงไป เดี๋ยวติดเชื้อโดดหลบโดดหลบ อุ้ยขึ้นรถขึ้นรถ สวย ปาระเบิดเลย ถึงปะวะไม่ถึงอีก
That's one plague heart that won't give us any more trouble.
เรียบร้อยนะเสร็จ ผมเคลียร์ไปโลก่อน โอ้ยอย่าล็อกดิ
Now go for the head!
โอเคหัวมันแตกแล้ว ทีนี้ล่ะ เราจะต้องใช้ เราจะเล่นงานไงดี กับของเราเตรียมมาก็ค่อนข้างที่จะแน่นอยู่ เราต้องจุกนะฮะอันนี้คือสูตรผมนะผม อันนี้คือสูตรผมนะครับเพื่อนๆเราใช้สูตรนี้เฮ้ยหลบไปต้องกิ้งหลบให้ดีแน่ สูตรในการจุกไกลนะผม เราต้องจุกอ้อมไกลๆหน่อย ตีวงล้อม นะครับสำหรับใครที่แบบว่า ไม่อยากจะปะทะซอมบี้หรือเวลาช่วงไปเก็บของเนี่ย เราจุกอ้อมไกลๆแบบที่ผมจุกเนี่ยผมแล้วก็ ปีนเข้าไปเลย เนี่ย
This looks like a waste of time.
แล้วก็ใช้สูตรในการแบบวิ่งเก็บให้ดีเนี่ย เก็บให้ไวนะผมมือนี่ต้องให้ไว เนี่ย
Nowhere for that to go.
เราต้องการอะไรต้องหลบให้ดีแล้วก็กิ้งหลบหนึ่งทีนะฮะเรียบร้อยนะผมของที่ต้องการผมได้ แล้วก็ขึ้นรถเลยแต่ว่าก็ต้องระวังเรื่องซอมบี้ก่อนรถนะ รถเรานี่คือต้องระมัดระวังให้ดีอาจจะต้องพังได้ หลบไปนี่ไง <laughs> เรียบร้อยนะผมทีนี้ผมก็ มาร์คบ้านเลยนะผมกลับบ้านนะผมรออะไรนะ <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอตัวลาเพื่อนๆทุกคนไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะ ก็เป็นการลุยที่แบบสั้นๆจากนิดนึงเนี่ยกับการโอ้ แหมกำลังสวยเลย <laughs> เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับผมแล้วเจอกันนะครับ ไปละ